เชื่อว่าหลายคนค่ะต่างอยากรู้ค่ะว่าใครค่ะจะมาทำหน้าที่เป็นพิธีกรในรายการดังของช่อง Workpoint หลายรายการค่ะแทนคุณกันต์ กันตถาวรนะคะที่มีการประกาศยุติการเป็นพิธีกรไปก่อนหน้านี้ซึ่งต้องบอกตัวคุณกันเนี่ยเขาเป็นพิธีกรประจำอยู่หลายรายการค่ะแต่หลังจากที่เขาค่ะมีชื่อเอี่ยวโยงปัญหา The Icon Group ก็ตัดสินใจยุติไปก่อนแล้วอัปเดตล่าสุดของคดีนี้ก็คือศาลได้อนุญาตออกหมายจับผู้บริหารพร้อมเหล่าบอสใหญ่แม่ทีมแม่ขายพ่อขายของบริษัท The Icon Group จำนวนสิบแปดรายซึ่งสามในสิบแปดรายก็มีดาราดังอย่างคุณกันต์ กันตถาวรคุณมินพิชยาและคุณแซมยุรนันท์ด้วยค่ะในส่วนของพิธีกรที่หลายคนจับตามองว่าใครจะมาแทนคุณกันในรายการ The Wall Song ร้องข้ามกำแพงล่าสุดต้องบอกว่าทางช่องค่ะได้มีการเปิดตัวแล้วเป็นที่เรียบร้อยนั่นก็คือคุณซี ศิวัฒน์ซึ่งต้องบอกว่าเป็นคนที่หลายๆคนคิดไว้ในใจว่าต้องคนนี้แหละจะทำหน้าที่ได้ดีแน่นอนค่ะและทางด้านคุณซี ศิวัฒน์ค่ะก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความในอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยค่ะว่าวันพฤหัสบดีนี้ สองทุ่มห้านาทีพบกับความสนุกสุดฮาในรายการร้องข้ามกำแพงไปพร้อมกับพิธีกรซี ศิวัฒน์และกองทัพซุปตาที่จะทำให้คุณว้าวแบบจัดเต็มแน่นอนร้องข้ามกำแพง The Wall Song วันพฤหัสที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้เวลา สองทุ่มห้านาทีซึ่งพอหลายๆคนทราบค่ะว่าคุณซีเนี่ยมาทำหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะก็เข้ามาให้กำลังใจกันเพียบและบอกว่ารายการนี้ค่ะต้องพี่ซีคนเดียวเท่านั้นค่ะทางนี้ก็ต้องบอกว่าคุณเอมมี่มรกตค่ะก็ได้เข้ามาคอมเมนต์คุณซี ศิวัฒน์ด้วยค่ะหลังเปิดตัวเป็นพิธีกร The Wall Song ร้องข้ามกำแพงคนใหม่ค่ะว่า You know I am super proud of you หรือว่าแปลเป็นไทยได้ว่าคุณรู้ว่าฉันเนี่ยภูมิใจในตัวคุณมาก
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์